<laughs> นี่นี่เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตรงนี้เลย
เริ่มแล้วเขาตื่นแล้ว
เออเออ เออตื่นแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการคุยแหลกแบบโค้งๆ อี พี ที่หนึ่งครับอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับน้าหังอัชพงศ์ศรีมาและพี่ถมปฐมภพอินบำรุงครับผม
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ น้าหังกับพี่ถมนี่คือพากย์ด้วยกันมานานหรือยังครับ
พี่เมีย
บอลไทยก่อน
เออบอลไทยเออเออบอลไทยแรกของเขาด้วย
ตอนแรก ไทยลีก
พอตอนตอนบอลไทยมาใหม่ๆนะพี่พากับถมพอดีมันมีพี่เมียด้วยเขาเอาถมไปทั้งภาคพี่เมียเลยไอ้ฟุกมาหาพี่ใช่ไหมอย่างนั้นมากกว่าเออพี่จำได้ละ
คือพี่อะภาคบอลไทยอยู่ก่อนแล้ว
อืม
หมายถึงน้าหางไงภาคบอลไทยอยู่พี่ก็จะภาคบอลอังกฤษอยู่ใช่ไหม
อืม เออ
ครับ
อ่าตอนหลังก็มารวมกัน
เออ
แล้วก็พอเป็นบอลไทยเขาก็แบกเรา
เออ
<laughs> พอเป็นอังกฤษช่วงแรกเราก็ช่วยประคอง
อ่า
ไม่แบกฮะแบก
หลังๆก็เอ่อเรียกว่าเตี้ยอุ้มคอมได้
ถ้าถ้าคิดว่าตัวเอง
เออ
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่น่าใช่
ไม่ <laughs> ทำไมอะแต่แบบในโซ
ไม่ไม่น่าใช่
ในโซเชียลนะคู่หูคู่นี้
คือ
ไม่น่าใช่
คือ คือถ้าถ้าคนชอบสไตล์นี้ก็ก็คู่นี้ชอบสไตล์นี้ก็คู่นี้มากกว่าเพราะว่าบางทีคนผู้ชมผู้ชมจะชอบแบบบางแบบไง
อืม
ถ้าแบบชอบแบบเราก็ก็จะชอบแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าชอบแบบอื่นก็มีเรื่องอื่นก็พากได้อยู่ไม่ไม่คิดว่าไม่
คือไม่คือแกคือเบอร์หนึ่งอะ
อืม
แต่พอพอพอพี่มาเฉลี่ยมาก็ดึงลงมาหน่อยหนึ่ง
แต่ อ่า
ไม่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 
แต่จริงๆที่ทูก็ยังแบบมีแบบอีก
มัน เออ
อีกหลายคู่ที่แบบมันสไตล์
เออ
ใช่
ต่างกันแล้วเขาก็จะจับแบบให้มันเป็นคู่
เออ
ให้
ทีมทีมเวิร์กที่คุ้นเคยอะไรแบบเนี้ยนะ
อืม ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้เข้าแล้วเหรอเนี่ย
กล้องเดินแล้วฮะ
อ๋อก็ กล้องเดินไม่ได้แต่แล้วท้องเดินไม่ได้นะ
ตั้งแต่
เนี่ยเห็นไหมพอบอกว่าถ่ายแล้วเป็นไง
เดี๋ยวก็
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
แล้ว แล้วเมื่อกี้จำได้ไหมพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
เออนั่นสิ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่พากย์ฟุตบอลได้นิดหน่อยฮะตอนเนี้ย
เออ แล้วนี่ครับท่านผู้ชมงงใช่ไหมว่าทำไมน้าหังและพี่ถมถึงได้มารายการนี้ทางเกมเราครับได้มีการเปิดแบบสอบถามว่าใครที่จะมาพากย์เสียงเกมใหม่คือ FC Online แล้วน้าหังกับพี่ถมก็คือได้รับโหวตเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองครับ
อุ้ย
อืม
เนี่ยเด็กชอบ
ใครฮะ
เขาเขา
ผมสร้าง ไอ โอขึ้นมา
แล้วแล้วแล้ว
ใคร โน่ก็ได้เปิดประมูลนะฮะ เราก็ได้
ทีนี้พอภาคเวลาไปเปิดมาที่ลองสำรวจดูนะว่า
ไอเรตติ้งเดิมเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เออว่ะ
ตอนทำงานสนุกดี
ใช่ตอนตอนแบบที่ได้อัดนะครับนะฮะ
เออ
ความยากความง่ายเป็นยังไงบ้างพี่ถมด้วย
ผมผมคือพอดีตรงผมเองเนี่ยมีถมมาก็สบายละ เอาจริงถ้าถ้าตัวคนเดียวเพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้วแล้วก็คือเขาจะมีภูมิว่านักเตะคนไหนชาติไหนออกเสียงไงบ้างถ้าเป็นผมก็จะตามภาษาอังกฤษอย่างเดียวอันนี้จะผิดละอย่างผมจะรู้ว่านักเตะคนนี้มาจากอเมริกาใต้ต้องออกเสียงอย่างนี้นะฝรั่งทางฝั่งของสเปนภาษาเสียงอย่างนี้ถ้าพวกยุโรปจะเสียงยังไงบ้างเขาจะรู้ไปใครคนนี้มาจากยุโรปแต่อย่างเงี้ยอย่างง่ายหน่อยอ่า
ใช่ จำได้ไหมที่เราอัดกันพี่ถมแบบอ่านเป็นพันชื่อคุณผู้ชม
คือ ชื่อตอนอ่านน่ะต้องบอกก่อนว่ามันมาแบบอ่ะคือจากบทของเมืองนอกเขาส่งมาเนี่ยเขาไม่ได้เรียงชาติเรียง
อ่า
ใช่
ทีมเรียงอะไรเลยคือมันค่อนข้างแบบแรนดอมมานะ
ครับ
แล้วแบบเวลาเราอ่านโหต้องเป็นหมื่นหมื่นชื่อจะให้มานั่งค่อยๆแบบเอามานั่งเรียงเอามานั่งแบบสะกดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช้าไปอ่ะเนาะ วูโคเยวิช บาราการ มิคานสกี้ แมคลินชี บิอานาสัน อเล็กซ์บรูซ
โอคอนเนอร์เดบิเชียกริฟฟิธโนแลนไบรอนฟิลดิงการ์เนอร์โคเลไมเนนโฟยุทเบียเซนยอไอเชบี้เคิร์ตมาทิว
แฮมเมล ไม่ใช่ว่าเราแบบพากบอลกันมาแบบเป็นสิบสิบปีแล้วมันจะต้องรู้จักไป
อืม
ครับ
<laughs> ถึงแบบทวีปนู้นทวีปนี้ซะซะทุกลีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้การแบบเทียบเสียงเทียบเคียงเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม อืม ครับ อืม
เคยน้าหังกับพี่ถมเคยโดนแบบว่าพากย์ไม่เป็นกลางบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ประจำนะ
ใช่เหรอมีมีด้วยเหรอครับ
เหรอเราเราเคยไหม
แกแกไม่ทราบเหมือนกัน
เออ
ล่าสุดเนี่ยเล่าให้ฟัง
อ่า
แมตช์ไหนครับพี่
ลิเวอร์พูลกับเชลซีต้นฤดูกาลที่เสมอกันอะ
อ่า อ่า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 
อ่าอ่า
แล้วผมอันที่ตอนตอนที่เชลช่วงที่เชลซีกำลังแบบเอ่อฮึกเหิมฮึกเหิมอ่ะแล้วแล้วกดใส่ลิเวอร์พูลครึ่งหลังนะ
มันอ่า อ่าเรื่องดีกว่าใช่ใช่เออ
เออเออแล้วแฟนเชลซีอ่ะเขาจะลุกขึ้นมานะคือบรรยากาศสแตมฟอร์ดบริดจ์อ่ะมันมันไม่มีอย่างนี้มาสักแบบนานมากหลายเดือนอ่ะฤดูกาลที่ผ่านมานี่ไม่
อืมอืมอืม อ๋อที่บอกว่าบอล
ไม่ต้องพูดเลยโหแฟนบอลเชลซีแบบไม่ได้เชียร์บอลมาเป็นปีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตัวตัวเราเองอ่ะ
ได้ เออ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  แล้วแล้วเป็นไง แล้วเป็น
แกจะรู้ว่าผมก็จะมี inner อยู่
ครับ
เออเออ
อ่านิดนึงว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกร่วมกับแฟนเชลซีนี่แหละ
อืม
อืม
แต่แฟนเชลซีจะไม่รู้
อืม
เขาก็จะหาว่าเราไปแซะเขาไงผมเห็นนะใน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 แฟนคลับของเชลซีเพจของไทยเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขำๆนะยิ้มๆเพราะผมก็คิดอยู่แล้วแหละว่าถ้าถ้าเขาเขาไม่รู้จริงๆอ่ะว่าว่าเราเชียร์ทีมไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ครับ
ไม่ว่า
มีคอมเมนต์เนี่ยก็เลยจะบอกว่ามันจะมีคอมเมนต์ว่าเนี่ยเขาเชียร์ลิเวอร์พูลบางคนลามไปแมนยูเลยหมายถึงตัวผมด้วยนะเออ คือก็ก็ก็จะมีคนมาช่วยแก้ให้มีอะไรอย่างนี้แหละแล้วมันแล้วเราจะเจอบ่อยนะแบบประเภทแบบคือเราจะกล้าแซวทีมตัวเองเยอะกว่าทีมอื่นถูกไหม
อันอันนี้เรื่องจริงเลยพี่เรื่องเรื่องจริง
อ่ะถูกถูกไหมแล้วจะกลายเป็นว่าแฟนแฟนทีมเดียวกันกับเราเนี่ยแหละเขาเขาไม่รู้เขาจะมาด่าแล้วเขาก็จะเหมาเลยว่าเราฝั่งตรงข้าม
ด่าแล้ว <laughs> ใช่
ถ้าถ้าแบบว่าแฟนลิเวอร์พูลก็จะบอกว่าเป็นแฟนแมนยูไปเลยอะไรเงี้ยแบบ
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
เออ ก็จะมีแบบนี้แหละเรื่อยๆเหมือนกัน
เรามาคุย recap แมตช์สุดมันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันดีกว่าอาร์เซนอลและแมนยูลูกเกมวันนั้นเป็นยังไงบ้างที่พี่พากย์ครับ
เอาสองส่วนก็คืออ่าอาร์เซนอลเนี่ยคือเปิดมาด้วยการแบบกลัวเสียประตูก่อนมากๆเลยนะเล่นในบ้านแล้วเสียนาทีแรกอะตั้งแต่นัดที่แล้วนะแล้วมันหลายรอบแล้วนะที่ที่เสียประตูเร็วๆก่อนเล่นในบ้านแล้วก็เจอแมนยูก็คุยกับพี่หางบ่อยเรื่องตอนที่แพ้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดปีก่อนตอนที่โดนสวนยิงแบบในช่วงที่อาร์เซนอลแบบตีเสมอได้แล้วพอโหฮึกเหิมมากลอยสูงช่วงกำลังห้าวเลยนะฤดูกาลก่อนเนี่ยแล้วแมนยูเหมือนแบบทิ้งบทเรียนไว้
อืม
อืม
ให้อาร์เซนอลเรียนรู้ก็เลยได้เห็นแบบครึ่งแรกที่แบบมันเก็บบอลกันไปกันมาคือแมนยูเนี่ยแน่นอนความชัดเจนของพวกเขาคือเล่นโดยที่ล่อให้อาร์เซนอลอ่ะอ่าเป็นฝ่ายเปิดพื้นที่นั่นแหละก็เหมือนคือจะทำแบบคล้ายๆเดิม
อืม
ครับ
อ่าแล้วอาจจะมีจุดหนึ่งคือแมนยูคือต้องระวังหลังเยอะขึ้นด้วยเนาะจากการที่แบบวารานเจ็บไปอ่ะเออแล้วก็ไอ
ใช่
สองสามนัดที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องตรงกลางอ่ะคือคาเซมิโร่เนี่ยฤดูกาลนี้เริ่มมาสถิติบอกเลยนะว่าถูกคู่แข่งเลี้ยงหลบเยอะที่สุดอ่ะจากสามสัปดาห์แรกอ่ะแล้วมันก็เลยทำให้แบบแมนยูแบบโดนเบรกทะลุกลางมาตลอดเนาะตอนเจอวูฟตอนเจอแบบฟอเรสอะไรก็ตามอะชนะมาก็กระท่อนกระแท่นมากแล้วยิ่งสเปอร์นี่หนักเลยก็เลยทำให้ยิ่งแบบเห็นเกมที่มันระวังเยอะครึ่งแรกอ่ะ
อืม
เหมือนแบบรอคู่แข่งเผลอสุดท้ายอาร์เซนอลก็เผลอก็โดนก่อนนั่นแหละแต่ว่าแมนยูเองนะผมว่าก็ด้วยความที่แบบจะตีหัวเข้าบ้านเนี่ย
อืม
พอเขี่ยมาปุ๊บเหมือนยิงได้แล้วเหมือนแบบทำ mission สำเร็จไป
อืม
ก้าวนึงแล้วเสียสมาธิ
อืม
ใช่ใช่ใช่
คืออาร์เซนอลเปิดฉากมายิงได้เลยทันทีอ่ะคือถ้าแมนยูยันไว้ได้แบบด้วยประตูนำลูกนึงอ่ะ
อ่า
ทิ้งระยะห่างเวลานานไปกว่านั้นน่ะก็ผมว่ามีโอกาสสุดท้ายมีโอกาสที่แบบอาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้อ่ะ
อืม
แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเกมในบ้านเกมบุกเนาะแล้วไปบวกกับโชคชะตาของแมนยูในเกมนั้นน่ะคือโชคชะตาก่อนเกมนะไม่มีวารานเรื่องนึงละแล้วลิซานโดเจ็บจากตอนครึ่งหลังเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลบุกบุกไปท้อเหมือนกันนะคือมันเริ่มหามุกเข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะยิงไกลก็แบบมันไม่ได้ดุดันเหมือนทุกทีอ่ะจะไม่มีปาเต้ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคือโอเดกาดก็ยิงก็ใกล้เคียงอ่ะแต่ว่าเหมือนกับแมนยูแพ็คอยู่แล้วล่ะแล้วมันจะมีช่วงนึงที่อาร์เซนอลเริ่มจะตันๆอ่ะแต่มาร์ติเนสมาเจ็บออกมาอีก
อืม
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 อ่าแล้วเหมือนที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือจุดเปลี่ยนเนี่ยมันไปอยู่ที่แบบ
อืม สองคู่
คู่เซนเตอร์นะพอเป็นแม็กควายกับอีแวนเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้โหคืออีแวนลงมาปุ๊บจังหวะแรกอะโดนเจซุสพลิกหนีแล้วตัวสำรองความต่างกันมันต่างขนาดนี้เนาะคือ
อืมอืมอืม
ครับ
แมนยูพอเปลี่ยนตัวสำรองลงมากับอาร์เซนอลเปลี่ยนลงมาเนี่ยคนละอย่างเลยคืออาร์เซนอลเปลี่ยนลงมานี่มีแต่ตัวที่แบบมาช่วยพลิกเกมอะไอช่วงเรื่องของโชคชะตาในช่วงท้ายด้วยนะที่แบบกานาโชล้ำหน้าแบบนั้นน่ะแบบดวงดวงไม่ดีอะกับลูกที่เสียประตูก็ช่วงทดเจ็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเถียงกันฟาวไม่ฟาวอะไรก็ว่ากันไปเพียงแต่ว่าวันนั้นก็เนี่ยแหละเรื่องราวมันพามาให้เป็นวันของอาร์เซนอลมากกว่า
อืม
อืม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 คือด้วยด้วยทั้งสองทีม
ผมว่า
เล่นตามแผนตัวเองได้แต่อาร์เซนอลเองเนี่ยเล่นตามแผนตัวเองแบบระวังมากยิ่งขึ้นมีบทเรียนปีแล้วที่คือสรุปตามที่ผมว่าเนี่ยแล้วก็ก็คือแต่ตัวผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วได้แคนไลซ์มาทำให้ทำให้เกมของอาร์เซนอลมีความสมดุลมากกว่าในตัวผู้เล่นในในการวางแผนส่วนของแมนยูก็มาเหมือนเดิมมาตามสไตล์เราเห็นนี่แหละเพียงแต่ว่าข้างในแมนยูเนี่ยไม่เท่าเดิม
อ่า อืม อ่าใช่ใช่
กองหลังก็ไม่เท่าเดิม
อืม
คือกลางผมมองว่าจุดที่คาเซมิโร่ไม่มีเฟร็ดเนี่ยเป็นปัญหาของเขานะเฟร็ดอาจจะฟอร์มไม่ดีแต่ว่าคาเซมิโร่เล่นกับเฟร็ดเขาจะออกฟอร์มดีตลอด
อืม
คือคาเซมิโร่จะไม่ใช่นักเตะตัวแรกที่เข้าไปตันเขาเป็นคอยคอยเก็บตกคอยเก็บกินจากจังหวะที่คู่ต่อสู้หนีเพื่อนมาเขาทำได้ดี
อ่า ครับ แล้วผมว่าลุก ลุกชอด้วยนะ
อ่า
บางทีลุกช
อืม
อ่าเนี่ย
อเราจะเห็นมาซ้อนโดยเฉพาะแบบพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นซาก้าเป็นเบนไว้อะไรเงี้ยแล้วดาโล่อะเกมรับก็ดีไม่เท่าลุกชอหรอก
ครับ ใช่ใช่ อืม อ่านั่นแหละตอนนั้นคือ
ใช่
อืม
คือความพร้อมของแมนยูเนี่ยพร้อมสู้อาร์เซนอลไม่ได้ผมว่าเขาวางแผนมาเล่นได้อย่างที่ตัวเองอยากจะทำเลยนะแต่ด้วยความที่สูงต่ำนักเตะในสนามมันไม่เท่ากันคือความความความสมดุลนะนะ
ครับ
อืมอืม
ของแมนยู สู้ฝั่งอาร์เซนอลไม่ได้
อืม
แล้วก็แต่ว่าโชคชะตาก็ได้ มันก็เป็นจังหวะที่ที่ควรเกิดขึ้นอย่างนั้นล่ะส่วนการเปลี่ยนตัวเห็นด้วยผมว่าฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคือทั้งคู่เปลี่ยนตัวเกมรุกมาดีทั้งคู่แมนยูเอาฮอยลุนมาเข้าท่านะฮอยลุนมาป่วนกาเบรียลได้เยอะเลยล่ะเพียงแต่ว่าตัวที่จะมาสอดตัวสองไม่มีอ่าตัว
ใช่ เนี่ยผมว่าดวงนะคือฮอยลุนแบบถ้าฟิตฟิตอ่ะ
อ่า
อืม
โอ้โหมาร์เซียลนี่แบบเล่นไม่ได้แล้วเอาเอาจริงตามตรงถึงตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่รู้ว่าลงมานาทีเท่าไหร่นะแต่ก่อนที่เขาจะลงมาเนี่ยมัธยาไม่ได้ทำอย่างนี้เลยไม่มีประโยชน์ต่อต่อเกมอย่างที่ฮอยลุนทำเลย
คือมาร์เซียลเก็บบอลไม่ได้อะเล่นหน้าเป้าแบบไปพักบอลไปดึงกองหลังแล้วดึงเวลาดึงให้แบบเพื่อนมีโอกาสแบบได้หายจงหายใจเติมขึ้นมาทำไม่ได้เลยเพราะโดนแซะเสียหมด
เออ อ่า อ่า ครับ แต่ฮอยลุนทำได้แล้วแต่ฮอยลุนต้องมาปะทะกับกองหลังที่ที่มั่นคงของทางอาร์เซนอล
ครับ
แต่เชลซีลงมาเชลซีก็ทำได้ทำได้ดีแต่ว่ามาเจอกองหลังของแมนยูที่ที่เป็นพวกปลาร้าไปแล้วพวกที่เลยไปแล้วอย่างแม็กควายอย่างอีแวนที่ก็โอกาสของเชลซีเหนือกว่าตรงนี้เป็นโชคชะตาที่ที่แมนยูขาด
ใช่ อ่า ต่างกัน
ขาดความพร้อมแต่แผนการของโค้ชผมผมจะทุกสองมาตามตามที่ตัวเองวางแผนได้แล้วก็ต่างต่างก็รู้กันว่าจะมาอย่างนี้
ครับ
อืม
อาร์เซนอลก็รู้ว่าแมนยูจะมาอย่างนี้แมนยูรู้ว่าอาร์เซนอลจะมาอย่างจะเป็นอย่างนี้แน่รอเกณฑ์จังหวะซึ่งทำได้อย่างผมบอกคือจุดเปลี่ยนแรกคือประตูที่ถูกตีเสมอเร็วเกินไป
อ่า
ตรงนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนแรกของทางของทางแมนยูที่ที่แพ้ในเกมนี้ถ้าเขานำหนึ่งศูนย์แล้วคือเห็นไหมก่อนที่จะถูกแมนยูขึ้นนำอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลไม่มีช่องจะเจาะได้เลย
อืม
พยายามป้ออยู่นะป้อหาช่องเจาะเข้าไม่ได้แต่พอแมนยูขึ้นนำปึ้งเนี่ยนอกมาทีเดียวขึ้นได้เลยเข้ามันจังหวะมันโชคชะตาของนักเตะและความอาจจะผ่อนคลาย
อ่านั่นแหละ
ขึ้นนำปุ๊บผ่อนคลายแล้วก็อาจจะเผลอไปนิดเดียว
เขาเรียกสมาธิเกมใหญ่เงี้ยนะอืม
อันมาที่อ่าอ่าใช่ใช่นะครับตัววันนั้นที่ที่โชคชะตาแล้วความพร้อมของแมนยูเป็นรองอาร์เซนอล
อืม
ดีกว่าแต่แผนของโค้ชผมเห็นแล้วว่าทั้งคู่มามาตามที่ต้องการอยากจะทำแล้วก็ทำได้ตาม ที่ตัวเองอยากจะได้เลยล่ะ
เป็นช่วงที่ทรัพยากรเทนฮากแบบเสียเปรียบอะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ คู่ที่โปรแกรมมีอะไรบ้างนะมีแมนยูเจอไบรตันใช่ไหมอ่าเนี่ยก็น่าดูพวกนี้ก็น่าดูเป็นบอลที่แมนยูเจอบอลเชิงอีกละเจอบอลที่มีระบบอีกละเพียงแต่ว่าเล่นในบ้าน
ไบรตัน
แล้วถ้าแบบแฟนแมนยูเห็นไบรตันเล่นนะ
เออ
อื้อหือ
ตอนกดนิวคาสเซิลล่าสุดอ่ะโอ้โหผมว่าน่าหวั่นใจเหมือนกันเพราะมันสวนทางกับแมนยูที่มันแพ้อาร์เซนอลแต่ว่าเกมนี้พี่หางว่าไง
แล้ว แล้วน่าโมโหตรงที่เดวิดมอยไปทำให้จุดของไบรตันที่เป็นจุดอ่อนเห็นมาแล้วอ่ะแล้วฝั่งเดชบี้แก้แล้ว
อ๋อ
อ่า
คือวันที่เจอกับเวสต์แฮมน่ะเดวิดมอยทำให้ไบรตันเห็นว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนเลยนะ
อ่า
คู่เซนเตอร์
ครับ
เวบสเตอร์กับดังเนี่ยยืนคู่กันเป็นเรือเกลือเลย
อ่า คือไบรตันน่ะพี่หางกำลังบอกว่าไปโดนเปิดแผลมาจากวันที่แพ้เวสต์แฮมเสร็จแล้วเหมือนเขารู้แล้วแหละว่าเขาแบบ
อ่า อ่า เออมีจุดอ่อนตรงไหน
มีจุดอ่อนตรงไหนเออแล้วไปอุดแล้วก็ทำแบบแบบพลิก
มามันได้ดีเกมที่ผ่านมา
พลิกเกมได้ในเจอนิวคาสเซิลก็เลย
กันนิวคาสเซิลเออ เพราะเจอแมนยูกันก็ยังไม่มีจุดอ่อนให้ตรงนี้ให้ละเออเออ
อ่าไอจุดอ่อนที่วันแพ้เวสต์แฮมเนี่ยแมนยูไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
ไบรตันจะจะบุกอ่าจะสนุกจะดูว่าดูว่าไบรตันจะจะละเอียดเหมือนอาร์เซนอลได้หรือไม่แต่บ้านแมนยูผมเชื่อว่าจะสนุกแน่เป็นสูสีแน่
อ่าอ่า แต่ผม แต่ผมคิดต่างนะผมว่าไบรตันครองบอลน่ะ
ๆอืมคล่องอยู่แล้วล่ะเออ
คือแบบเออเป็นฝ่ายครองใส่แล้วผมว่าแมนยูจะเปิดโอกาสให้ครองด้วย
เออ อืม
แล้วก็จะแบบใช้ วิธีแบบคล้ายๆเล่นกับอาร์เซนอลน่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะกลับมาอุดจุดอ่อนตัวเองอีกทีนึงผมว่าหลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยคือฮอยลุนถ้าฟิตเนาะ
อ่า ครับ
จะเป็นกองหน้าที่แบบแมนยูจะใช้ในเกมโต้กลับได้แบบได้ดีเลยนะไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวนะคือเขาจะเป็นตัวพักได้เป็นตัวดึงกองหลังได้เหมือนเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ขาดไปอ่ะ
อ่า
ของแมนยูในการเล่นแบบเกมใหญ่กับอาร์เซนอลอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่าไบรตันจะครองบอลเข้ามาใส่แบบนั้นแหละแล้วเทนฮากจะไม่ดื้อด้วยคือผมว่าหาทีมที่จะมาดื้อใส่ไบรตันตอนนี้ยาก
อืม <laughs>
คือพอจะไปเปิดแลกแข่งการครองบอลกับเขานะแล้วเปิดพื้นที่นะคุณโดนมิโตมะแน่นอนอ่ะ
อืมอืม
ไม่เหลือแล้วกองหลังแมนยูตอนเนี้ย
<laughs>
คือเออหลังเบรกมาปุ๊บเนี่ยวารานก็ยังไม่กลับมาหรอกนะ
โดนเผาเลยเออ
ครับ
แล้วลุคชอก็ยังไม่กลับมาอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้จะได้ใช้ใครบ้างอ่ะกอง
อืม
ครับ
หลังอ่ะแล้วนาทีเนี้ยก็คือต้องเล่นแบบระวังอ่ะเออแต่อยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดอ่ะผมว่าสมาธิของพวกเขาอ่ะแล้วก็แบบการที่แพ้มาในเกมใหญ่อ่ะอาจจะเป็นจุดที่แบบแมนยูชอบเป็นแบบนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็วันที่แบบเหมือนเออแฟนแบบเริ่มจะคาดหวังน้อยลงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเล่นบอลแบบเหมือนไบรตันมันดูเป็นต่อเฉยเลยอ่ะ
ครับ
อ่าผมว่าแมนยูจะทำได้ดีแต่ว่าเสียนิดนึงว่าไอตัวเซนเตอร์ที่มันหายหายไปกันเนี่ยกับลุคช
อืม
อืม
ออะไรเนี่ยมันจะ
แม็กควายแม็กควายไง
ตอนหลังนัดที่แล้วนี่เอแวนนี่
<laughs> แม่งโอ้โหแฟนแมนยูนี่ขนลุกกันเลย
เอเอแวนเนี่ยมาช่วยแม็กควายเลยนะถ้าถ้าเราไม่มี
มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะตอนจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าไม่มีไอแวนเนี่ยแม็กควายโดนนะที่นัดที่แล้วเนี่ยพอดีมีไอแวนมันเป็นตัวรองรับให้
อ๋อ
อ๋อเออเออเออไม่งั้นคอนเทนต์มันจะต้องเทมาแม็กควายเต็มๆแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วแบบแนวรุกไบรตันชั่วโมงเนี่ยของจริง
อ๋อ
อืม
ยอมรับผมก็เลยคิดว่าแบบเออมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันที่แมนยูจะชนะ
อูเฟอร์ เฟอร์กูสันเนาะโอ้โห
อืม
เดี๋ยวพอไปเตะทีมชาติกันมาเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่าใคร
อืมอืม
อืม
จะไม่สมประกอบบ้างอ่ะแต่โดยรวมเกมผมว่าน่าจะประมาณนี้
อืม โอเคครับก็ อี พี นี้เราก็พูดคุยกันเรื่องบอลจบแล้วน้าห่างกับพี่ถมเป็นเกียรติมากที่ได้เล่นเกมครั้งแรกของ FC Online ครับพวกเขาทั้งสองคนจะเป็นยังไงเชิญรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
ทำไมวะเนี่ย แล้วกูอยู่ทีมไหนวะเนี่ย
ผมผมผมเขียนใช่ไหม กดได้ยัง
อ๋อ
X อยู่ไหนวะประเทศไทยอ๋อโอเคอ่า
อ่ามันจะรำคาญตาเงี้ยเหรอ
แล้ว ผมก็พาบอลไป เฮ้ยแล้วเฮ้ย
เสียบแม่ง
เฮ้ยลองลองเลย
ลองปุ่มลองปุ่ม
เฮ้ย
เออลองปุ่ม
อ่ารอบนี้
ไม่ให้ลอง
มีตาถมใช่ไหมพี่ทำอะไรพี่นั่งรอเฉยเออ
อย่าลืมวิ่งอ่ะ
อย่าลืมยิง
อย่าลืมมือซ้าย
เอายิงไหนวะเอานี่ยิง
อันนี้ยิง ยิงซะแล้ว
ยิงเลยเหรอ
ยิงก็คือเคลียร์เลย
พอเหอะสงสารแก อ๋อนี่เราก็ต้องกดนี่เออใช่กดนี่เพื่อจะไปตามบล็อกใช่ไหม
อืม พอมันมาบนหัวปุ๊บเราก็เดินเดินไปเรื่อยเดินไปมือซ้ายเราก็ไป
อ๋อ โอ้
อ้าวพี่ดมรุดมาแล้ว
อ๋อ ทำไหม
อุ้ย
นั่นไง
ขอเสียงภาคที่เลย
โอ้ลูกนี้อุ้ยเฮ้ย สงสารแกแกไม่สนุกเลยแก มือไม้มือเปียกหมดแล้วเนี่ย
แค่มือเปียกแล้วเล่นจนมือเปียกเลย
ไอ้ต้องเต้
ทำท่าเล่นไปแบบให้มีความสุขอะพี่
โอ้โห
ทำท่าเล่นแบบมีความสุขอะ
วัดกินยิงสวยงี้วัดกินตอนเจอลิกผมเห็นยิงงี้วะ
พี่ถงพี่ถงเริ่ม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 สร้างเกมแล้วครับ
เริ่มเริ่มหัดเล่นแล้วเริ่มหัดเล่นแล้วเดี๋ยวเล่นไงแบงค์เดี๋ยวมัน
แล้ว
หยามเรา
พี่ถงเริ่มสร้างเกมแล้ว เอาเอาเอาโอ้ยแล้วคัด
ยังไงวะ แล้วพี่เอ้ยเอ้ยโอ้โห
กินทัดกิน
เอ็กครับ X
เอาเอ็กเออใช่เออ
อ่าแต่ว่าอันนี้มันอัตโนมัติอ้าว
อ้าวอ้าวมันเตะไปไหนอ่ะ
ช้าไป
มันเตะไปไหน
เตะออก น้าโหด
นี่ทำคอนเทนต์เหรอเนี่ย
คนดูละอาใจอ่ะ
แล้วทุ่มไก่ได้ไหมทุ่มไก่ได้ไหม
ได้ครับกด
กดโอ
กดโอ
โอแรงๆครับ
กดแรงแรง
ใช่โอ้โหแล้วทุ่มแม่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซฟเอ้ย
อุ้ย
สองร้อยอีอีอีนี่อีอีอีเอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่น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 ใจใจใจ
นี่แน่
ใจใครเฮ้ยสวยพลิก
แรชฟอร์ดครับ
เฮ้ยเยอะ
นะ
ฮึบฮะ
นะนะ
วะ
ว่าไง
เบียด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 
นะไปครับ
อ่ะ
เบียดเบียด
นะไปสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมครับ
เบียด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 
นะยิงครับนะยิงครับ
ยิงยิงด้วยนะยิง
สี่เหลี่ยม
ผู้ยิง ต้องกดแบบ
หามุมยิงไม่เจอ
เอามึงยิง
หามุมยิงไม่เจอ
เออ
โอ้ย
โอ้แรชฟอร์ดเครียดเลยมึงถ้าหามุมยิงไม่เจอกูจะได้ยิงตอนไหนวะเนี่ย
แล้ว
มาหลอกวิ่งอะ
นาสวิตมาเป็นตัวใกล้อะวิ่งไปแล้วกด O มันจะเสียบครับ
นั่นน่ะสิ เหรอ
ใช่
กดกดโอคือสไลด์แบบสไลด์เลย
โอ้ย นี่เซฟไหมแล้วเซฟเขา
เป็นไงล่ะ
กดโอคือสไลด์
เซฟเอง นี่เขาเซฟเองใช่ไหมผมไม่ได้กดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้เป็น เอไอ
ประตูมันจะเป็น
ครับ
เอ ไอเกม
อ๋อ เดี๋ยวเราข้ามเลยเราจ่าย
เฮ้ยหลุดแล้ว
อ่า
เอ อพลิกเราจ่าย จ่ายใคร
อ้าว
ต้องกดทิศทางด้วย
ต้องกดที่ด่านด้วยครับต้องกดต้องสอนลากไปตัวที่จ่ายด้วย
ประสาทสัมผัสในวัยเท่าไหร่นะครับพี่
สี่สองยี่
อ๋อสี่สองเนี่ยโอ้โห ทำไม
อ่าแล้วก็อุ้ยหลุด
เฮ้ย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 เซฟเว้ยโอ้โห
อือหือ
จะหมดเวลาแล้วเย้ จะจบเกมแล้ว
ทรมานมากต้องเล่นถึงนาทีเก้าสิบ
เฮ้ย ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โหโหดนะ ซานโชเออแล้วอ่ะ
แรมซี่ครับ
แรมซี่
เลซี่เหรอ
แรมซี่
ซานโชทีมผม เฮ้ยเหลืองไงเฮ้ย
นี่ไง อืม การ
เย้ทุกเวลาแล้ว
โอ้จ่ายยาว เฮ้ยโอ้โห
มันตีแป๊กแป๊กหัวเกือกอะ
เตะตวัดงี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย วิ่ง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  อ่า
ให้น้าสัมผัสบอลเอาขึ้นมายิงหน่อยสิ
อ่า
หมดเวลาแล้ว จบ
เย้ โอ้ย
นะดีใจเหมือนชนะเลย
ได้นะหันนะหันโดนพี่ถงไปสามเม็ด
ไป
โอเคครับ
ถมได้แค่นิ้วเดียว
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ อี พี แรกครับผม อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรติดตามรับชมครับวันนี้ขอบคุณ
อืม
ไม่เอาอีกทีมนึงเหรอไม่เอาอีกทีมเหรอ
ทีมไหนนะหัง
เขาอยากจะพูด
อุ้ย อุ้ยนี่นี่ทีมนี้มีพูด อี พี สาม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มีของ
เออโอ้โห
รางวัลแจกด้วย
เออ
ไม่งั้นแกไม่ยอมกลับนะ
<laughs> ได้ครับวันนี้ขอบคุณนะหังแล้ว
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ก็พี่ถมนะ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ